สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับปืนลูกซองคู่นั่นเองนะครับ
ของศัตรู
ให้ตายเถอะผมอัดมาตั้งแต่เช้าแล้วท่านผู้ชมนี่บ่าย 3แล้วผมยังไม่ได้คลิปเลยครับ ยิงยากจังอะ เฮ้ย โอ้โหอ้าว sniper โอ้โห <laughs> ไอ้โบ๊ท อะไรกันครับเนี่ย ให้ตายเถอะ ปาแสงไปแล้วบุกได้ ตายครับ โอ้โหรอบนี้เขาเล่นก่อนละ ทำไมเองถึงไม่เล่นสไนเหมือนเดิมเพื่อน โอ้โอเพื่อนเราโดนหลังยิง สวยเลยเพื่อน เฮ้ย What? What the งงเลยตายได้ยังไงงงเลย เฮ้ย โอ้โห เหมือนเขาจะเอาผมให้ได้เลยแฮะ ตายครับ ตายคู่ครับ มองมาครับท่านผู้ชม โอเคตาย เขาเล่นซาไนหรือเล่นกลวะท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ดู kill feed ด้วยเมื่อกี้คือผมก็เจ็บเพื่อนเฮ้ย อ้าว สวยละมีแค่พก นี่เป็นยังไงเพื่อน
ไม่ได้แดกผมหรอก
ทีมของคุณ
มีแต่พกก็ขิงได้เว้ย <laughs> เกือบตายซะแล้วไอ้โบ๊ท ผมปาระเบิดไปแล้ว อ่ะเรียบร้อยผมได้ระเบิดฟรี ท่านผู้ชมว่าเขาจะเห็นปะครับตอนผมโดดมา ไม่ว่ะ สะพานมีอยู่ครับ ตายคู่ครับ โอ้โหเกือบตายแล้วผม สวยเพื่อน
ทีมของคุณ
รอดเว้ยมันต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ยชอบโอ้ยชอบโอ้ยชอบโอ้โหไม่น่ายิงลมเลยผม ตายไปเพื่อน เอ้าเวรกรรม ที่เอ็งเล่นตลกอะไรกับผมอยู่หรือเปล่าเนี่ยเพื่อน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งโลดครับวิ่งโลด โอเคได้มา1คิว รอบนี้ผมว่าผมไปโมงดีกว่าครับ ตายครับ ตายคู่ครับ ตายไปครับ อุ๊ย อ้าวเวรกรรม รอบนี้เข้าสั้นดีกว่าครับ ตายครับ โอ้โห เวรกรรม
ไอ้สัส
ประเด็นเริ่มอยู่ตรงทางนี้แล้วไง เรียบร้อยผมได้ระเบิดฟรี
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โห เขาก็น่าจะติดแสงผมเหมือนกันครับเมื่อกี้นี้ ปั๊บ เดินเข้าตามเพื่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเยอะเพื่อนผมตกใจ เอายังไงครับจะไปทางไหน <laughs> ผมรอเดินตามเพื่อนก่อนเลย ตายครับ มีนะเพื่อน อุ๊ย โอ้โห ไม่น่าลมเลยครับ โอ้โอ้ผมฆ่าได้เท่านี้ผมอุ่นใจแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแฟดมา เรียบร้อยครับ อุ้ยเพื่อนเรายิงกันอยู่ โอเคตายครับ <laughs> ไล่ยิงอย่างนั้นไปเลย สวยเลยเพื่อน ปาระเบิดเช็คแป๊บครับ อ่ะรูไม่มีครับ ปุ๊บ โอ้ยเจอแล้วหนึ่งคน ตายครับ ตายเพิ่มครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออ20 คิวสักทีนึง ตายครับ โอ้โห กดดันจังวะเฮ้ย กว่าผมจะได้แต่ละคิวอ่ะท่านผู้ชม โอเคตาย
ภารกิจลุล่วง
เอาอีกทีมหนึ่งไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอครับเนี่ย มองผมเห็นหนึ่งคนครับ ไม่อยากบุกแล้วเราตอนนี้เฮ้ย โอ้ยเจ็บแล้ว รอบนี้ผมมาสั้นเลยท่านผู้ชม ปาไปแล้ว อุ้ยโอ้โหเวรกรรม
อ้าวงงงสิควาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันกับการตั้งค่าของผมนั่นเองนะครับไม่ทันตรงไหนเนี่ยสามารถกดหยุดได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยการ control เนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นค่าเดิมหมดเลยนะแล้วก็ System ตรงนี้เนี่ยจะแต่งตามผมก็ได้นะครับหรือเอาตามที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดได้เลยนะเมาส์เนี่ยผมปรับไว้ที่0นะครับอ๋อแล้วก็ Audio ในการตั้งค่าเสียงเนี่ยท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะครับจะเป็นไทยก็ได้แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะมี2แบบนะครับก็คือไทยแบบปกตินะก็จะพูดเป็นขว้างระเบิดไปแล้วกับอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นเอาน้อยหนาไปกินแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับเลือกได้เลยนะว่าชอบอันไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืนลูกซองคู่ก่อนอื่นเราก็จะมาดูค่าสถานะของเจ้าปืนกระบอกนี้กันก่อนเลยนะครับความแรงของปืนนี้นะครับจะอยู่ที่ 8.3 ความแม่นยำ 5.6 แรงถีบกลับ 7.6 น้ำหนักปืน 3 ช่องนั่นเองนะครับ ถามว่าพกกระบอกนี้เนี่ยดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่าจะบอกท่านผู้ชมยังไงดีอะในบางระยะครับอย่างเช่นในระยะใกล้ใช่ป่ะบางครั้งเราก็ยิงเขานัดเดียวตายนะแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องยิงเขาถึง2นัดไม่ก็3นัดเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมพูดจากประสบการณ์จริงที่เล่นมาหลายตานั่นเองนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ